วันที่แปดค่ะ
หนังสือคำสอนจากอนาคตกาลพระพุทธเจ้าสีน้ำเงิน จักรวาลไกลตัวเกินไป ขยับมาเป็นโลก โลกก็กว้างเกินไป ขยับมาเป็นประเทศก็ยังกว้างไปอีก ขยับมาเป็นเรื่องส่วนตัว ก็ยังเยอะไปอีก ทำไมอะไรอะไรมันเข้าใจยากเย็นจัง จักรวาลก็มองไม่เห็น โลกก็กว้าง เรื่องทางโลกก็เยอะ ลองขยับมาที่ท้องฟ้า ดูเห็นได้ เห็นทั้งหมด ทั้งมวล ทั้งกว้างขวาง ทั้งอิสระ ทั้งไม่แบ่งแยก พอสบายใจแล้ว เริ่มเข้าใจอะไรแล้ว ขยับมาใกล้อีก มาที่ใจ ตัวเราเอง แล้วจะรู้ว่า ทั้งหมดที่มีมันอยู่ที่นี่ ทั้งจักรวาล ทั้งโลก ทั้งประเทศ ท้องฟ้า พระอาทิตย์ ก้อนเมฆ พลังงานทุกสิ่งทุกอย่างที่ทั้งเข้าใจ ไม่เข้าใจ ใจเรากลับตอบได้หมด เข้าใจไปเสียทุกอย่าง เริ่มที่ไหนดี เริ่มต้นที่ใจ ประธานบริษัทคือใจเรา สร้างกำลังใจ เพื่อมีพลังใจ จะได้ก้าวข้ามอุปสรรคและสำเร็จดั่งใจหวัง สร้างกำไรชีวิตให้เป็นมูลค่าที่แพงที่สุด คือรู้ใจตนเอง วิษณุคเนศ การอวตารร่วมลงมาปราบกลียุค ก่อนยุคพระศรี การอวตารแห่งอนาคตการ วันนี้ท่านฝากบอกให้รับแสงอาทิตย์และเปิดเพลงไปด้วย จะได้รับประโยชน์มหาศาล ในแสงอาทิตย์มีกาลเวลาที่เผาไหม้เป็นอนันต์ การเดินทางที่เป็นเส้นตรง ไร้จุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดในแสงอาทิตย์มีค่าอิสรภาพและความรัก มีความสุข มีคุณค่ามหาศาล ในแสงอาทิตย์มีพลังงานตัวใหม่ ที่ทำฟิวชั่นกับพระจันทร์ไปเมื่อคืน ในสภาวะนี้ทั่วโลกหยุดนิ่ง เพราะจิตวิญญาณเดิมได้ตายไปกับกาลเวลาเก่า เริ่มการใหม่ด้วยค่าตั้งต้นที่ไวที่สุดเร็วที่สุด แรงที่สุด เร็วกว่าแสง เหนือกว่าเสียง สิบสาม การจ้ำเวลาข้ามการข้ามเวลา ทำให้ดูไปแล้วขึ้นอยู่กับสติปัญญาว่าจะเห็นอุบายของพระเป็นเจ้าแค่ไหน ในภาษาพระเรียกอจินไตย ในภาษาจิตวิญญาณเรียกความเป็นหนึ่งเดียวกันในทางโลก เรียกว่าจิตวิวัฒนาการ ทางใดเกิดคือสิ่งที่มาบรรจบกันในที่สุด ในภาษาบ้านเรียกงูกินหาง มันจะปรากฏซ้ำไม่สิ้นสุด ไม่มีวันสิ้นสุด เหมือนพระพุทธเจ้า เดินวนบนเศียรพระศิวะ แต่เดินวนทั้งจักรวาลไปในตัว สอดคล้องไม่สิ้นสุด เทียบเท่าไม่สิ้นสุด เทียบเคียงไม่สิ้นสุด เร็วขึ้นไม่สิ้นสุด แตกตัวออกไปไม่สิ้นสุด โคจรไม่สิ้นสุด วิวัฒนาการไม่สิ้นสุด โชคดีไม่สิ้นสุด อิสรภาพไม่สิ้นสุด ปฏิบัติไม่สิ้นสุด ประจักษ์ไม่สิ้นสุด อีกมากมายค่าสิบสาม อวตารปางสุดท้าย จะข้ามผ่านพระศิวะเป็นสะพานให้พระนารายณ์ข้าม พระพิฆเนศเป็นรัศมี สุริยะองค์อนันต์เป็นม้าขาว พญาครุฑเป็นนกนำทาง พระแม่ลักษมีเป็นหัวใจ ฟ้าดินจะเชื่อม บนฟ้าจะประจักษ์ ทั่วฟ้าสักขีพยาน การจะอ่านผ่านก้อนเมฆ เวลาจะเกิดค่าใหม่ เวลาของใจจะเดินเวลาของความคิด จะช้า เวลาของใจจะไว เวลาจะอ่านฟ้า เข็มทิศชีวิตจะเปลี่ยน ลมจะเปลี่ยนทิศทาง ใจจะเป็นประธาน อาการที่สามสิบสามคูณสามสิบสอง จะเกิดเสียงที่ไวกว่าเสียง จะมีแสงที่ไวกว่าแสง จะเกิดสีส้มสีสันใหม่ในดวงอาทิตย์ จะเกิดการสื่อสารใหม่และความสอดคล้องใหม่ จะเกิดความเข้าใจใหม่ รู้จะเปลี่ยนไป อิสระจะมาแทนที่ตัวรู้ เกิดภาพที่เป็นวิจิตรศิลป์บนนภา ในนภาจะมีสิ่งใหม่ ถือเกิด แม้กายจะเดินดิน แต่ใจเดินบนพรหม แม้กายจะล้า แต่ใจจะจบทุกความเหนื่อยล้า พระอาทิตย์คือพระพิฆเนศ สุริยะคือแสงสาดส่องชัยชนะ สุริยะคือพลังนารายณ์อวตารที่สิบ ตำแหน่งตัดเอกอนันต์ นาคราช คือม้าขาว ดาบของสมเด็จองค์ปฐม ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังข้ามผ่านสู่ค่าจริง ค่าตั้งต้นในแดนศรีวิไลเกิดดับ ย้อมใจ ยอมจำนน ฟ้าดินยอมรับ ยอมแพ้ ให้อัศวินที่ขี่ม้าขาว อัศวินและนารี ชีพจรสวรรค์พลัน เต้นในเจตนารมณ์แห่งข้าพเจ้า อ๋อ เต้นในเจตนารมณ์แห่งข้า ข้าไม่ถือเท็จ ยามฟ้ามืดสิ้นคนดี นรกขึ้นมากินกระบาล ยามคนดี สิ้นพ่าย สิ้นแพ้พ่ายความอยุติธรรม นารายณ์จะอวตารลงมา ดาบนี้คืนสนอง ปักหลักเข้ากลางอกมหาอสูร ฝูงอีกาดำ โบยบินผสม หมู่วิหกกาดำกาขาว เกิดโกลาหล ยามคำว่ารักหายไป สิ้นบทลงโทษยอมจำนน ทุกบทความกล่าวอ้างมาคือมายาเอ่ย ใจข้านั้นไม่เหมือนนักรบ แต่เป็นมากกว่า ทุกคนที่เคยสร้าง สิ้นเสียงเรียกข้า จึงอวตารมา ปราบกียุคสิ้น เทวดาชั่ว จบสักที ดับราชวงศ์หมดอัคคีภัย ม่านมายาบดบังวิสัยทัศน์ ไม่เห็นแจ้งความสุขจริง สิ้นสมัยไม่มีสุข ไม่มีพรใดจะแจ้งไปกว่าศรีวิไล อวตารที่สิบ อวตารปางที่สิบปางสุดท้าย อวตารแห่งอิสรภาพ ปลดปล่อยข้าจริง เข้าแดนศรีวิไล อากาศจะก่อตัวตน ฝูงวิหกโบยบิน ปลาจะกระโดดขึ้นสูง เทพทั้งสามสิบเอ็ดโลกธาตุจะมาปรากฏเหนือฟ้า สุริยะจะแสดงอัศจรรย์ หมื่นคำกล่าวจะผิดหมด ปรากฏเหนือเมฆเหนือทุกบทความเคยกล่าว ฟ้าจะแหวกออก ผ่านก้อนเมฆสีรุ้ง ดอกกุหลาบจะเกิดเต็มทั่วฟ้าทั่วเมฆ เมฆจะไม่ใช่เมฆ น้ำจะขึ้นสูง ฟ้าจะประกาศศักดา คนจะสละศักดิ์ศรี ผู้คนมากหน้าหลายตาจะประจักษ์เหตุการณ์นี้จะมีอิสรภาพ แสงสว่างดวงใหม่ส่องประกายศาสตร์ ส่องคำสอนต่อไป ท้องฟ้าเชื่อมต่อธรณีโลก ฟ้าจะเปลี่ยนสี จะมีการวาด ภาพบนท้องฟ้าเป็นวิจิตรศิลป์ ยามองค์อินกล่าว เทวะทั่วฟ้ายกมือพร้อมประทานแสงใหม่แดนศรีวิไล ยกข้าจริงเหนือน่านฟ้า ยก ธรรมคำกล่าวจากใจขึ้นมาบนฟ้า ยกทุกอย่างขึ้นสูงสง่าผ่าเผย เปลี่ยนเท็จเป็นสัจจะ เปลี่ยนลวงเป็นจริง เปลี่ยนมนเป็นคน เปลี่ยนอาคมเป็นฤทธิเดช เปลี่ยนยาจกเป็นเศรษฐี เปลี่ยนใจกลายเป็นพรหม พรหมเดินดินทั่วเจ็ดทวีป เจ็ดชะตาราศีจะถือ เปลี่ยนในเจ็ดวัน เจ็ดสิบเจ็ดคืน จากนี้ทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงยุค ความยุ่งยากพลันวิบัติกลับ ละลายหายสิ้น ค่าจริงย่อมเกิดค่าคล้องตามมา สอดคล้องในทุกช่วงเวลา จดหมายพาคนถึงกัน ฟ้าพาคนสนิทกัน พยัญชนะกอไก่จะเริ่มใหม่ พยัญชนะกอไก่จะจัดค่าจริง ทดแทนพยัญชนะตัวสุดท้าย จะจบที่ตัวมันเอง คือพยัญชนะ กอไก่ มีสัตว์ แหวก สายพันธุ์จะปรากฏมีคนวิวัฒนาการอารยธรรมจะมา มีสารใหม่ส่งมาลงจากปลายฟ้า จะเกิดตามนี้ เช่นที่ผ่านมากล่าวตามสุนทรพจน์ วจีสวรรค์น้อมรับ บัญชาอัศวิน แสงอาทิตย์จะปรากฏทั่วล่า รู้ตื่นก่อนใครทำนาย หมดสิ้นเพียงปรัชญา ถูกปราบไปด้วยค่าจริง เกินสภาวะ ในวงเล็บออกรับแทน สภาวะที่มากเกินไป เสียสละ ยุ่งยากมากเกินไป มากเรื่องเหนื่อยหน่าย สภาวะพวกนี้เกิดจากการล้ำเส้น อยากแสดงความคิดเห็น อยากดี อยากมีค่าในแบบผิดๆ จนตัวเองเดือดร้อน ไปรับไปส่ง ไปส่งไปรับ สภาวะ พ่อพระจอมปลอม ทำดีเพื่ออยากให้เขาเห็น ถ้าเขาไม่เห็นก็น้อยใจ สภาวะนี้เป็นกันมาก เกิดจากการ ตัดช่องน้อยแต่พอตัว สภาวะนี้นำไปสู่ความหลง หนทางแห่งความมืดบอดโกลาหล สภาวะ ยอมใจยอมจำนน เพราะรักปนหลง พิศวาสพวกนี้เป็นสวาสภาวะที่โลเล ความรู้สึกอ่อนไหว คนพวกนี้มักตกเป็นเหยื่อและเครื่องสังเวยของพญามาร การแก้ไขไม่มี นอกจากการเห็นแจ้งที่ใจ ถอยกลับมาดูใจตน สภาวะคาดหวัง จบลงด้วยความผิดหวัง ทั้งหมดนี้คือค่าปลอม ค่าจริงจบเดียวที่ใจ จิตกับใจสิ่งใดสำคัญกว่า จิตเป็นสิ่งที่ไว ใจเป็นสิ่งที่นิ่ง ใจคือค่าจริง จิตคือปรุงแต่ง และจิตไม่ปรุงแต่ง หาก ส่งไปที่สมองก็จะเป็นกิเลส แต่หากถอยจิตกลับมาที่ใจ ดูใจก่อนจิตจะปรุง แต่งค่าเท็จออกไป เหลือเพียงค่าจริง ให้ใจ จิตหลอกใจได้ไหม จิตไม่เคยหลอกใจได้แม้สักครั้งเดียว ใจคือสัจธรรมไม่อาจเป็นอื่น เที่ยงตรงและยุติธรรมเสมอ เจ้ามีตัวตนที่ไหนล่ะ ระหว่างความรู้สึกหรือความคิด บทความนี้จะกล่าวถึงผู้มีทุกข์จากความคิดของตนเอง ความคิดเป็นสิ่งที่มีตัวตน ความรู้สึกเป็นสิ่งที่อยู่ระหว่างตัวตนกับไม่มีตัวตน หากส่งความรู้สึกขึ้นไปให้เบาก็ส่งไปที่จินตนาการ หากส่งให้เป็นปัญญาก็ส่งไปที่ความคิด แล้วคิดอย่างไรให้เบาให้เกิดปัญญา สลับสิ พลิกแพลงสิ จินตนาการบ้าง ตรรกะบ้าง ในส่วนความรู้สึกมันไว เหมือนกับขนลุกยังไม่ทันคิดเลย ขนลุกขนพองไปก่อน นั่นแหละความรู้สึก ความรู้สึกเปรียบการกระทบเข้ามาจากแสง สี เสียง พอกระทบเข้ามาก็ปรุงแต่งขึ้นมาเป็นความคิดด้วยรูป รส กลิ่น สี เป็นตัวตนขึ้นมา แล้วเกิดคำถามตามมา เกิดเหตุการณ์ เหตุผล เกิดคำว่าเพราะอะไร ทำไมวนลูป ทำอย่างไรให้จบจริงๆ ไม่วน ไม่ลูป ไม่หลง สมองไม่ได้มีหน้าที่ให้ไว้จบ ความรู้สึกก็ไม่มีหน้าที่ไว้จบ แล้วสิ่งใดที่จบจริง เปรียบดาวประดับฟ้า อะไรที่นิรันดร ดาวหรือฟ้า ดาวมีวันดับ อับแสง เหมือนเกิดดับ ฟ้าล่ะ มีวันแตกไหม สิ่งที่จบคือ ใจ ใจเท่านั้น ในศรีวิไลใจคือ เอ่อ ในศรีวิไลใจจิตกาย ใจนำค่าจริงนำ ค่าจริงคือความจริง พระพิฆเนศ เจ้าอย่าพยายามเข้าถึงเรา ข้าคือบิดาเจ้า จงเข้าถึงเราด้วยปัญญา อย่าพยายามจนดันทุลัง ยามพระศิวะสอน บุตรชายอย่าพยายาม ก่อนสติ หมายถึงอะไร จงสังเกตดูก่อน ยิ่งเจ้าสังเกตมาก เจ้ายิ่งพยายามน้อยลง ยิ่งเจ้ามีสติมาก เจ้ายิ่งลดความพยายามได้ ศิวะคือสิ่งใด หากเจ้าเข้าใจพระบิดา เจ้าได้ เจ้าก็จะสำเร็จเป็นอัตโนมัติ ข้าคือชีวิต ชีวิตก็คือเจ้า และสรรพสิ่ง เจ้าจงเข้าถึงเราด้วยใจเถิด เมื่อใดที่เราใช้เวลากับการสังเกตดู เราจะไม่ต้องพยายามมากเกินไป พระศิวะท่านทรงเอาแต่ใจ ท่านไม่ฟังข้าเลย บทความนี้หมายถึงอะไร คำว่าเอาแต่ใจหมายถึงอะไร เอาแต่ใจ ช้าก่อน ใจไม่เคยเอา ใจมีแต่ให้ ใจจริงมีแต่สละออก แล้วจะเอาแต่ใจได้อย่างไร เอาแต่จิต คำนี้คือค่าจริง เอาแต่คิด คำนี้คือค่าจริง คิดเอง กล่าวเอง โทษเอง สร้างเอง ผิดเอง แท้จริงแล้ว ท่านทรงสังเกตดูใจอยู่ตลอด ทรงอยู่ใน ทศบา ทรงอยู่ในทศบารมี อยู่ในความสงัดความวิเวก ท่านไม่ได้เอาสิ่งใดเลย ท่าน ทั้งหมด มาเอาจากศิวะนารายณ์พรหม ทั้งหมด ท่านต่างหากที่มาเบียดเบียนความสงัดของเรา เราสละแล้วและกำลังบอกท่านให้สละ ไม่ใช่ร้องขอเรียกร้องจากเรา เอาแต่ได้ เอาแต่ใจ เป็นเพียงสมมติไม่ใช่ค่าจริง ค่าใจคือค่าจริง คือการสละ ละออกในสิ่งที่เป็นตัวตน หากท่านต่างหากที่ไม่ละ ในความอิสระนั้นไม่มีเงื่อนไข สละเพื่อรู้ตื่นในสามรู้ ตื่นจากวงจรซ้ำซากของชีวิต ออกจากสิบสองไปค่าสิบสามค่าจริง เมื่อได้สามรู้จะได้การรู้ตื่น ออกจากวัฏจักรจอมปลอมค่าเท็จ ทุกคนล้วนมีภาระมากับหน้าที่ ทุกคนล้วนมีมุมมองของตนเอง ทุกคนล้วนมีความต้องการในมุมมองตัวเอง แต่สิ่งเหล่านี้ยังแพ้อำนาจแห่งใจ อำนาจแห่งฟ้า อันไร้ขีดจำกัดไร้ขอบเขต อิสระ ภาพอันบริสุทธิ์ เราต่างกันที่ยึดมากยึดน้อย ยึดมากก็มากเรื่องมากราว ยึดน้อยก็ทุกข์น้อยลอยตัว ตาคนเรามักมองหามากกว่ามองเข้ามาพิจารณาหาคำตอบจากใจจริง คนเราอยากได้รับโอกาส แต่จะมีใครสละโอกาสนั้นให้ก่อน คนเรามักร้องขอมากกว่าที่จะยอมรับและพัฒนาให้ดีกว่า การเรียนรู้จะไม่สำคัญ อะไรเลย หากเราไม่มีใจคือประธาน ไม่มีใจก็ยังหลงวนเวียนเรื่อยไป เรียนสูงแค่ไหนก็ต้องมาจบที่ใจ อยากมีความสุขแค่ไหนก็ต้องมาสุขที่ใจ ทำไมทุกสำนักทุกอาจารย์ทั่วฟ้าเมืองไทยทั่วโลกกับกล่าวถึงแค่จิต แล้วใจไปไหนล่ะ ในเมื่อใจคือประธาน ใจคือสิ่งที่ไม่เท็จ และจะไม่มีวันเท็จ เอาใจไปไหน ใจไม่ต้องสอน ใจรู้อัตโนมัติ ดีใจ เสียใจ สุขใจ ทุกข์ใจ ใจทราบอัตโนมัติ ใจแลกใจ เกิดใย ใยใดล่ะ ใยนั้นคือเยื่อใย เยื่อใยไม่ใช่บ่วง ไม่ใช่ห่วง เยื่อใยคือค่าจริง คือการสละออกให้แบบบริสุทธิ์ ให้จากใจ ไม่ได้มาจากจิตปรุงแต่ง ชีวิตจะสุขสุดได้อย่างไร หากยังไม่พบค่าใจ ใจมาก่อนใจ นำเดินด้วยใจ ทำด้วยใจ ใจสร้างคุณค่า ทำไมถึงไม่พอใจในใดๆก็เลยเสพเอาทางคิด ไม่ได้มาจากใจ จะพอได้ไงหรือ ใจลึกซึ้งแต่ไม่ลึกลับ ใจกว้างขวางแบบท้องฟ้า จำไว้นั่นแหละคือศรีวิไล ใจไม่ใช่ค่าบวก แต่กำลังใจเท่ากับค่าทวีคูณ ใจเท่ากับค่าทวีคูณ คุณใดจะสำคัญเท่ากับคุณที่มาจากใจ สับสนโลก เพราะหาใจตนไม่เจอ ฟ้าประทานในยุคศรีวิไล การประทานกับการร้องขอไม่เหมือนกัน การร้องขอจากลำดับวรรณะคือ ร้องเพราะทุกข์ แต่ฟ้าประทานในค่าจริง บนพื้นฐานสามอย่างและสามรู้ แม้อยู่ในโลกเดียวกัน แต่การได้อะไรมาแบบทวีคูณ ติดจรวดเรียกว่าฟ้าประทาน ลิขิตฟ้าชะตาดิน หมายถึงความลับที่ว่า สิบสามคูณสิบสอง สามสิบสามคูณสามสิบสอง ร้อยเก้าคูณร้อยแปด ทุกสิ่งมีตัวคุมจากฟ้าสู่ดิน เป็นไปได้ไหมครับ ที่แผ่นดินจะกว้างขวาง อิสระเหมือนท้องฟ้า คนโบราณเคยกล่าวไว้เป็นปริศนา สวรรค์กับโลกเชื่อมต่อกัน เทวดามาอาศัยร่วมกับมนุษย์ มันเป็นค่าความจริงที่นานมาแล้ว แต่รูปแบบจินตนาการอาจจะไม่ตรง ค่าจริง ค่าความจริงในศรีวิไลคือ ท้องฟ้าพูดคุยกับใจเรา และแสดงผลให้เห็นด้วยตา ผ่านหมู่เมฆเหนือกว่า เหนือคือพุทธะ เหนือหมู่เมฆ เหนือหมู่มาร คือใจข้าเอง ใจเราเอง ประธานใหญ่คือใจ ที่ผ่านมาการปฏิบัติไม่ได้ผล ดี เพราะคนไม่ยกใจยกจิตไปที่ท้องฟ้า ไม่ยกใจขึ้นสูง ไม่อุตริถึงเวลาแสดงผลในค่าจริง มีคนถามว่าทำไมพูดถึงสิ่งใดถึงกระทบไปเกิด ผลขึ้นกับอีกบุคคลหนึ่ง เคยบอกแล้วท้องฟ้าถึงส่งทันที ผ่านค่าจริงย่อมอิสระค่าคล้อง ย่อมสอดคล้องทันที พระบรมศาสดาเวลาท่านฟัง ท่านก็ฟังทีเดียว แต่เหมือนฟังพร้อมกัน นั่นแหละในศรีวิไลไม่มีหรอกบังเอิญ มีแต่ค่าจริงประจักษ์เหนือกาลเวลา ใจประจักษ์ โลกประจักษ์ ค่าจริง อัตโนมัติ สัจธรรมคือสัจจะ สัจจะกับวาจา สัจจะคือการสละอย่างหนึ่ง แท้จริงแล้ว สัจจะจะทำให้เกิดอำนาจของความเที่ยงตรง ยุติธรรม ผลคือ ผู้ใดกล่าวสิ่งใด ผู้นั้นย่อมคิดดีแล้ว พูดดีแล้ว หากมีสัจจะ เพราะกล่าวจากค่าใจคือความรู้สึกจริง คำถามคือ บนโลกนี้คิดว่ามีคนมีสัจจะกี่คน มีสัจจะกับใจตัวเอง มีสัจจะกับผู้อื่น มีสัจจะกับอุดมการณ์ ชัดเจน ชัดเจน สัจจะจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างชัดเจน จะไม่บิดเบือน มนุษย์เรานานไปรักษาคำพูดไม่ได้ เสียโฟกัส ระยะยาว ระยะสั้นก็ดี พอนานวันหลุด หลุดออกจากจัสสะ ทำให้วาจาด่างพร้อย เกิดจุดด้อย คนที่เสียสัจจะคือเสียสัจธรรม ผลคือจะไม่พบค่าจริง พระพุทธเจ้าถึงกล่าวค่าจริงตลอด สัจจะกับการโกหก โกหกมาจากโกลาหล ความวุ่นวายตามมาทุกครั้งที่โกหกออกไป เสียใจตนเอง ใจเสีย ไม่เป็นสิ่งที่ดีจงมีสัจจะในศรีวิไล สภาวะคืออะไร อะไรคือสภาวะ สภาวะมาจากคำว่า สภาพ สังเกต สิ อารมณ์ตัวเอง เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวลง สุขบ้าง ทุกข์บ้าง เปลี่ยนสภาพตลอดเวลา เหมือนอะไร ฟังดีๆ มองท้องฟ้าและดูก้อนเมฆสักก้อน จะเห็นว่าเขาแปรรูปตลอดเวลา แปรสภาพอยู่ตลอด เหมือนกับอารมณ์เรานี่แหละ สังขารคงสภาพได้ถาวรไหม อายุล่ะ อารมณ์ล่ะ ความคิดล่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแต่เสื่อมสภาพ เสื่อมถอยไปทั้งสิ้น แม้พุทธเจ้ายังไม่คงสภาพเลย ในการปฏิบัติแบบทวิภาวะ คือสังเกตเทียบเคียงเอา หาเหตุไปสู่ผล แต่ในไตรสภาวะ ผลสามารถที่จะนำเหตุ หรือสังเกตท้องฟ้าเห็นธรรม ในสถานะที่อิสระ สถานะสู่สภาพ สภาพสู่สถานการณ์ เมื่อเกิดสภาพสถานการณ์ต่างๆ เข้ามากระทบชีวิตจริง ก็เพียงแค่สังเกตการดูก่อนอย่ารีบร้อนจนเกินไป การยึดเป็นการฝืนสถานการณ์ถึงเป็นทุกข์ เพราะไม่ยอมให้สรรพสิ่ง แปรเปลี่ยนสภาวะแปรสภาพเป็นอื่น ไม่มีของฉันไปตลอด ไม่มีของเธอไปตลอด นานวันไปไม่ปล่อยไหล กักขังค่าจริงไว้ ไม่ให้แปรเปลี่ยน สภาพนั้นเริ่มทำลายตัวมันเอง เพียงเพราะการยึดมั่นไว้